สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปตีดันกิล Hard หัวหน้าหน่วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเงื่อนไขของดันกิล Hard อาทิตย์นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับเงื่อนไขดันกิล Hard หัวหน้าหน่วยอาทิตย์นี้นะครับเงื่อนไขก็คืออย่างแรกนะเขาบอกว่า พื้นจะมีสถานะเป็นอัมพาตนะครับทำให้ตัวละครติดสถานะอัมพาตเคลื่อนไหวไม่ได้นั่นเอง 2 และ 3 ก็คือเพิ่ม damage นะครับตัวละครตีใกล้แล้วก็ตีไกลนะครับ2เท่า และ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ เวลาเราใช้ท่าไม้ตายนะครับ damage จะเหลือแค่ 50% Killer ถ้าเกิดเราใช้ตรงนะครับก็คือ damage จะได้รับเพิ่มอีกคูณ 3 ซึ่งทุกคนจะเห็นว่ารอบนี้ไม่ได้กำหนดเหมือนรอบอื่นๆที่ว่าเป็นตัวละครตีใกล้หรือตีไกลนะฮะ ต่อมานะครับสำหรับตัวละครแนะนำที่ผมให้ใช้ลง week นี้นะ 1 ก็คือไอเซน6ปีนะครับ ของที่ใส่ก็คือเทนชินไตนะครับ SP 30% สติกเกอร์คิลเลอร์นะครับ SP 30% ถ้วยชา 5 ดาวแท้นะครับ SP 30% ลิงก์ที่ใส่ก็จะเป็นอิจิโกะหอคอย ตายฟื้น 100%แล้วก็ลด cool time skill 12% อิจิโกะ The Movie 1 นะครับ ลด cool time 14%แล้วก็เลือดเต็มเพิ่ม damage 16%แล้วก็เนลว่ายน้ำนะครับ ลด cool time 14%แล้วก็เพิ่ม damage skill แรง 16%น้ำหอมอัพเป็น 20 ทั้งหมด 3 ช่องนะครับ เลือกเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็บังไคลดป้องกันนั่นเองครับ ต่อมานะครับตัวที่2นะครับเป็นตัว buff ผมใช้เป็นโกะ10 ปีนะ ของที่ใส่ก็จะเป็น บอลกะโหลกนะครับ SP 30% สติกเกอร์คิลเลอร์นะครับ SP 30%แล้วก็ถ้วยชา 5 ดาวแท้นะครับ SP 30% ลิงก์ที่ใส่จะเป็นอิจิโกะหอคอยนะครับ ลด cool time 12%แล้วก็ตายฟื้น 100%นะครับ อุนส้มดาวแดงนะครับ ลด cool time 12%แล้วก็ skill แรง 16%นะฮะโรสสีส้มดาวแดงนะครับ ลด cool time 14%แล้วก็ skill แรง 16%นะครับ น้ำหอมเป็น 23 ช่องนะ ผมเลือกเป็นตายฟื้นนะ อีกอันหนึ่งก็คือผมเอาไว้ฟาร์มเป็นตีมุดดินได้นะต่อมานะครับเป็นเคนแดงนะ เคนแดงตัวนี้ทุกคนน่าจะมีกันเพราะว่าเป็นตัวละครที่ออกจากตั๋วปกติได้ แล้วก็ใช้กันบ่อยใน PVP ของที่ใส่นะครับก็จะเป็นชาร์ปี้ทองสีแดงนะครับ ATK 30% ชาร์ปี้ปกตินะครับ ATK 30%แล้วก็เม็ดยานะครับ ATK 30% ลิงก์ที่ใส่ก็จะเป็น ลุงซันเงสึหอคอยนะครับ เพิ่ม damage โจมตีปกติ 25%แล้วก็ลด damage 16%นะครับอิชิดะดาวแดงนะครับ เพิ่ม damage โจมตีปกติ 25%ลด damage 12%แล้วก็โยโรอิจินะครับ อันนี้จะเป็นเพิ่ม damage โจมตีปกติ 25%แล้วก็กันสถานะอัมพาต 55%นะครับ ซึ่ง ผมใส่คนละสีกันนะ เพราะว่าสีแดงที่ผมใส่มันไม่มีเพิ่ม damage ปกติ แล้วก็กันสถานะอัมพาตไปด้วย ซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่าเคมาจิผมไม่เอาน้ำหอมเป็น 15 15 15 ที่ผมเลือกก็คือเป็นกันสถานะอัมพาตนะครับ 55%เมื่อรวมกับโยโรอิจิแล้วก็จะกลายเป็นกันสถานะอัมพาต 110% เดี๋ยวเรามาลองลงดันกิวกันดีกว่าว่าจะใช้เวลาทั้งหมดกี่วิในการจบดันกิล Hard หัวหน้าหน่วยนะครับ
行くぞ。理解できたかな？
ใช้เวลาไปประมาณ 21.5 วินาทีนะครับ คะแนนที่ได้ 42,868,474 นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปลงดันกิล Hard หัวหน้าหน่วย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจบคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้า